ครับเชลแนมนะครับทีมจากลีกทูเปิดบ้านรับการเยือนของซิตี้นะครับก็ ครึ่งแรกเล่นไป สี่สิบ นาทีผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมชั่วคราวครับเนื่องจากมีแฟนบอลจุดพลุอย่างต่อเนื่องอยู่นอกสนามแล้วค่อยกลับมาเล่นกันต่อนะครับครึ่งหลังครับนาที ห้าสิบเก้า เป็นเชลแนมครับที่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จังหวะทุ่มไกลมาให้ชาลีเลแกลนนะครับมงเช็ดมาหน้าประตูแล้วก็เป็นอัลฟี่เมย์ครับที่จิ้มบอลเข้าประตูไปครับพลิกขึ้นนำไปอย่างเหลือเชื่อครับ หนึ่งศูนย์ ซิตี้ทำท่าจะแพ้ในเกมนี้เหมือนกันนะครับเร่งเกมอย่างหนักครับจนในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายครับนาที แปดสิบเอ็ด โจกันเซโลเปิดจากทางขวาให้กับฟิลโฟเดนครับสอดขึ้นมายิงลูกนี้ด้วยซ้ายครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง พอตีเสมอแล้วจากนั้นก็เป็นเกมของซิตี้เลยครับอีกสี่นาทีถัดมาครับแฟร์นันดินโญ่ตักบอลข้ามหัวแนวรับเจ้าถิ่นให้กาเบรียลเชซุสหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับ ก่อนที่ซิตี้จะมาได้ประตูย้ำชัยชนะนาที เก้าสิบสี่ ครับอยู่คายกุนโดกันครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองเปิดบอลให้กับเฟรันตอเรสครับทำประตูให้ซิตี้เอาชนะไป สามหนึ่ง ผ่านเข้าเล่นในรอบ ห้า จะเข้าไปพบกับทางด้านของสวอนซีครับ